ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วกันเลยทีเดียวเชียวนะคลิปนี้ก็จะเป็นข้อเสียกันบ้างนะเจ็ดข้อเสีย ของกระบะดั้มหลังจากใช้งานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะแน่นอนหนึ่งปีมีข้อดีแล้วต้องมีข้อเสีย นะจะมีข้อเสียอะไรบ้างเดี๋ยวไปเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับเราก็จะพยายามสรรหามาให้ได้เจ็ดข้อให้เท่ากับ เจ็ดข้อดีนะครับ แล้วก็เจ็ดข้อเสียเนี่ย มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันนะมันต้องดูในรถนะข้อแรกเนี่ยก็คือ ก็คือมุมมองการขับขี่นะทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยมันแย่ลง นะมันแย่ลงยังไงนะเดี๋ยวมาดูในรถเลย นี่ แน่นอน มุมมองแย่โยมุมมองแย่ลงนะแม่เจ้าลิ้นพันกันเลยทีเดียวเชียว ก็คือนี่กระจกมองหลังแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะเพราะว่าดำปิดมืด มืดมิดเลยนะนี่มองอะไรไม่เห็นข้างหลังแน่นอนนะต้องติดกล้องมองหลังเพิ่ม ร้อนซะเหลือเกิน นี่มุมที่หนึ่งแล้วนะกระจกมองหลังไม่ได้ใช้นะ มุมที่สองนะนี่ก็คือกระจกมองข้างดูยากขึ้น นะแน่นอนนี่มันมีนี่ดำเห็นไหมคุณเห็นหรือเปล่าเลยนี่มุมมองจะมองยากขึ้น ดูยากว่ะ ดูมุมนี้ก็ได้นะ นี่เห็นไหมมันจะมีดำบังอยู่ตรงนี้ นะทำให้มุมมองกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวาเนี่ยมองยาก ยากขึ้นไปอีกนะครับยากมากนะมุมมองก็ยากนะ แล้วก็กรณีที่เราจะหันไปดูอะไรพวกนี้ดูไม่ได้เลยนะข้างหลังเนี่ยมุมมองมันอาจจะทึบ นะข้อที่หนึ่งก็คือทัศนวิสัย ในการมองเห็นเนี่ยแย่ลงนะการขี่แย่ลงนะครับ ในในเรื่องมุมมองนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะร้อนซะเหลือเกินขออนุญาตอยู่ในรถสักแป๊บนึง ข้อที่สองเนี่ยต้องไปดูข้างนอกแล้วโอ้ข้อที่สองมันต้องอยู่ข้างนอกครับ เสียพื้นที่ในการบรรทุก นะเสียพื้นที่ในการบรรทุกอีกแล้วเช่นเคย ยกดำก่อนแป๊บนึงนะ นี่ กดตรงนี้นะก็คือเสียพื้นที่ในการบรรทุกนะพืชผลทางการเกษตรจะเป็นส่วนใหญ่ นะถ้าคุณเอาไปบรรทุกปาล์มเนี่ยคุณก็จะบรรทุกได้น้อยลง นะบรรทุกได้น้อยลง นะต้องใช้เวลาในการปล้ำตัวในการดับปาล์มนะสำหรับมืออาชีพ นะครับ หรือว่าจะไปบรรทุกมะพร้าวก็บรรทุกได้น้อยลง นะบรรทุกขี้ยางขี้เยิงอะไรมันก็น้อยลงนะไม่เหมือนกระบะ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยมันบรรทุกได้เยอะนะต้องแลกกันนะ แลกกับ พื้นที่ที่มันหายไปนะกระบะดั้มเขาดีไซน์มาได้แค่นี้นะครับหรือว่าจะสูงขึ้นกว่านี้ก็ได้นะแต่ แต่มันก็ มาตรฐานก็ประมาณนี้ นะก็คือข้อที่สองเนี่ยพื้นที่ ในการบรรทุกเนี่ย ลดน้อยลงนะครับ ต่อไปนะข้อที่สามเลยนะเจ็ดข้อเสียนะมาถึงหัวข้อที่สามก็คืออัตราเร่ง นะที่ลดลงนะเนื่องจากเอ่อมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะแน่นอนกระบะดั้มเนี่ยมันเป็นเหล็ก อย่างหนานะและอีกอย่างหนึ่งกระบอกไฮดรอลิกเอยปั๊มไฮดรอลิกเอยอะไรพวกนี้แหนบที่เพิ่มเติมเอยนะล้อและยางที่ต้องอัปเกรดให้ใหญ่ขึ้นเอย ทำให้น้ำหนักตัวมันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ อัตราเร่งเนี่ยก็อาจจะ drop ลงลดลงนะกว่าเดิม นะต้องใช้รอบที่สูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะทำให้อัตราเร่งเนี่ยมันมันไม่ไม่ทันใจ นะไม่เร็วเหมือนกระบะเดิมๆที่เราออกรถมาใหม่ๆเนี่ยกระบะเดิมๆนะมัน อัตราเร่งก็ลดลงนะครับ ต่อไปสินะแน่นอนอัตราเร่งมันลดลงแล้วเนี่ย ก็ทำให้กินน้ำมันเพิ่มขึ้น <laughs> กินน้ำมันมากกว่าเก่านะกรณีที่คุณเป็นกระบะเดิมๆแล้วไปไปขับรถเดิมๆนะครับ แล้วก็มามาทำดัมเนี่ยแน่นอนกินน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะยางที่ใหญ่ขึ้น นะก็ต้องกินน้ำมันอยู่แล้ว นะครับ ข้อที่ห้านะมันก็คือการบำรุงรักษาที่ต้องเพิ่มเติมขึ้นมา จากเดิมๆที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยน กรองเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ เดิมๆก็อาจจะ ประมาณสักพันกว่าสองพันนะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมของกระบะดัมเนี่ย ก็คือเราต้องมามันดูระบบของเหลวอะไรพวกนี้ นะของเหลวในชุดไฮดรอลิกนะที่จะต้องมีการบำรุงรักษา service อะไรพวกนี้นะเพิ่มเติมขึ้นมานะจุดอัดจาระบีที่เพิ่มขึ้น เดิมเนี่ยมีจุดอัดจาระบีที่เพลากลางอย่างเดียวนะในรถ โฟร์ wheel นะทั้ง ดี แม็ก และ Revo นะแต่ว่า เมื่อเราคุณทำดัมเนี่ยจุดอัดจาระบีต้องเพิ่มขึ้นนี่เป็นหลายจุดเลยนะ ก็ต้องเพิ่มค่าบำรุงรักษาในจุดจุดนี้นะอีกอย่างหนึ่งนะค่าบำรุงรักษาอีกตัวหนึ่งนะที่สำคัญเลยนะของกระบะดัม ที่ใช้ปั๊มแบบนี้นะนี่ใช้ปั๊มปั่นแบบนี้นะปั๊มแยกนะเขาเรียก ก็คือแบตเตอรี่นะที่จะเสื่อมสภาพไว กว่ารถเดิมๆที่มันมีดัม นะแน่นอนมันใช้ไฟเยอะนะมันก็เสื่อมเร็ว นะเสื่อมเร็วกว่าปกติอย่างแน่นอน นะครับ ต่อไปข้อที่หกนะก็เป็นค่าบำเอ่อค่าประกันรถยนต์นะที่แพงขึ้นนะนี่เจอมากับตัวเลยนะกรณีที่ประกันขาด แล้วเราเป็นดัมเนี่ย เพิ่งไปต่อมา เมื่อตอนไหนแล้วไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ก็คือประกันรถมันก็แพงขึ้นนะเพราะว่ามันมีส่วนพ่วงเยอะนะส่วนดัมเนี่ยที่ทำมาเป็นแสนเนี่ยโอ้โหก็ต้องเพิ่มในวารันตีในการรับประกัน นะครับ ทำให้ค่าประกันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะเป็นสี่หมื่นกว่าสามสี่หมื่นเลยแหละสี่หมื่นกว่ารู้สึกว่านะ ที่ถามเขานะก็เลยตัดสินใจไม่ต่อนั่นถ้าเป็นชั้นหนึ่งนะกรณีที่เป็นชั้นหนึ่งเนี่ยรับประกันหมดทั้งคันนะทั้งคนทั้งรถแล้วก็ทั้งคู่กรณี ประกันก็จะแพงมาก นะครับ ก็แนะนำนะถ้ารถเก่าแล้วเนี่ยแนะนำให้ทำชั้นสาม นะในคันนี้ก็คือทำประกันชั้นสามนะคุ้มครองแต่คู่กรณีมั้ง นะไม่แน่ใจนะคุ้มครองคู่กรณีนะครับ มันต้องต้องใช้ความขับใช้ ความระมัดระวังในการขับขี่นะรถประเภทนี้นะถ้าคุณเป็นชั้นสามแล้วเนี่ยคุณจะขับหยาบๆไม่ได้ นะครับเนี่ยก็คือข้อที่หกเนี่ยก็คือค่าประกันที่แพง ขึ้นนะแพงขึ้นนะ โอเคต่อไปข้อที่เจ็ดนะก็คือ การขายต่อนะอาจจะมีปัญหานะสำหรับ การขายต่อนะมันแน่นอนรถเดิมๆนะกระบะตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อของ Revo เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า ยัน สองพันยี่สิบสาม มือสองเนี่ยราคาแข็งอยู่แล้ว นะแต่กรณีที่คุณทำเป็นดัมแบบนี้นะ ทำเป็นดัมแบบนี้แน่นอนนะมันต้องขายเฉพาะกลุ่ม นะเฉพาะคนที่เล่นรถประเภทนี้จริงๆนะรถดัมประเภทนี้ นะถ้าขายเฉพาะกลุ่มเนี่ยคุณอาจจะได้ราคาที่โดนใจนะแต่ถ้าไปตั้งขายแบบร้าน ขายมือสองทั่วไปเนี่ยก็อาจจะ ยากนิดนึงนะอาจจะโดนกดราคาได้ นะผมมองว่าอาจจะขายยากแน่นอนมันกลับสภาพเดิมไม่ได้อยู่แล้วนะกลับได้ก็ต้องเสียตังค์เยอะนะครับ เสียตังค์ในการดัดแปลงกลับเยอะเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาในการขายมือสองนะกรณีที่ คุณเอ่อกิจการไม่ประสบผลสำเร็จอะไรพวกนี้นะจะขายรถเนี่ยผมไม่แนะนำนะให้ทำ นะต้องดูไปก่อนนะดูว่างานเราควรที่จะทำดัมหรือเปล่า นะการขายต่อก็อาจจะมีปัญหานะครับ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปนะเจ็ด ข้อเสียของกระบะดั้มหลังจากใช้งานมาเป็นหนึ่งปีนะข้อที่เจ็ดเนี่ยผมคิดเอาเองนะ แต่มันน่าจะขายยากแหละโดนกดเยอะแหละนะข้อที่เจ็ดเนี่ย เอ้าสรุปแล้วนะข้อที่หนึ่ง นะก็คือทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยมันแย่ลงนะดั้มมันบังนะมุมมองกระจกมองข้างเอ่ยซ้ายขวากระจกมองหลังเนี่ยดูแทบไม่เห็นเลยแนะนำให้ไปติดกล้อง นะจะดีนะครับ มุมมองมันก็อาจจะหายไปกรณีที่เป็นมุมมองนะ ข้อที่สอง นะพื้นที่ในการบรรทุก นะกรณีที่คุณบรรทุกปาล์มเนี่ยพื้นที่มันเสียไปอย่างแน่นอนนะ เนื่องจากกระบะมันสั้นนะมันจะตรงข้ามกับข้อดีก็คือมันขับคล่องตัวในสวน ถอยอะไรง่ายๆนะแต่ว่านั่นแหละมันสั้นแล้วมันบรรทุกของได้น้อยนะโหลดของได้น้อย นะ ก็ต้องทำใจ นะมันสะดวกก็จริงแต่บรรทุกได้น้อย นะถ้าอยากเยอะมันต้องไปต่อต่อสูงขึ้นไปอีกนะแล้วก็เสี่ยง นะต่อไปข้อที่สามอัตราเร่งที่ลดลงนะเนื่องจากนี่ น้ำหนักกระบะดำที่มันเยอะนะเหล็กทั้งนั้นนะเหล็กแน่นๆหนาๆนะทำให้มันหนักนะบวกกับแหนบที่เยอะขึ้นยางที่ใหญ่ขึ้นนะมันก็ ก็กินน้ำมันอยู่แล้วนะผมแนะนำนะไอ้รถกระบะดำเนี่ยยางต้องใส่เบอร์นี้นะสองหกห้าเจ็ดห้าสิบหก นะใส่เบอร์เล็กกว่านี้ไม่ไหวนะไม่สามารถ อยู่ได้นานนะไม่สามารถบรรทุกหนักได้นานนะไอ เคยลองแล้วนะ ต้องใส่ไซส์นี้เท่านั้นนะครับ นะใส่ไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้นะแต่อัดลมเยอะๆอยู่แต่ก็ไม่ค่อยฟังนะผมลองแล้ว นะแนะนำให้ใส่ยางใหญ่ ไปเลยนะได้จบๆนะกรณีที่คุณบรรทุกดินเนี่ยต้องใส่ไซส์นี้เท่านั้นนะครับ ต่อไป นะข้อที่สี่ก็กินน้ำมัน นะแน่นอน นะครับน้ำหนักเยอะขึ้นยางใหญ่ขึ้นก็กินน้ำมัน นะอาจจะสิ้นเปลืองเรื่องค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ จากรถ กระบะเดิมกับกระบะดั้มเนี่ยโอ้โหนี่กินกว่าอยู่แล้ว นะต่อไปข้อที่ห้าก็ค่าบำรุงรักษาที่เพิ่มมากขึ้นนะเพิ่มชุด นี่ชุดหลังมาหมดเลยนะการอัดจาระบีเอ่ยการบำรุงรักษาดูระบบของเหลวในระบบปั๊มเอ่ย นะแล้วก็แบตเตอรี่ที่อาจจะเสื่อมไวกว่าเดิม นะครับ ต่อไปข้อที่หกก็ค่าประกันนะถ้าชั้นหนึ่งเนี่ยแพงชิบหายนะครับผมไม่แน่ใจว่ารถเดิมๆเอ้ยรถที่เป็นดัมออกจากศูนย์นะที่เขาทำมาเสร็จเบ็ดสับอะไรแล้วเนี่ยมันประกันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ที่เรามาทำทีหลังเนี่ยประกันชั้นหนึ่งโอ้โหเป็นสี่หมื่นนะครับ นะรวมถ้ารวมหมดเลยนะทั้งคู่กรณีทั้งคนขับทั้งรถเราเองเนี่ยโอ้โหเป็นสี่หมื่นนะไม่ไหว แพงนะแนะนำให้ทำชั้นสามกรณีที่คุณเอารถเก่ามีรีโวรุ่นเก่าแล้วไปทำดัมเนี่ย ทำชั้นสามก็ได้นะแต่ต้องให้เขาคุ้มครองคู่กรณีนะบอกกันไปในนั้น นะเราไม่เป็นไรเรามาซ่อมเอง <laughs> นะต้องทำใจต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่เพิ่มขึ้นด้วยนะ นะข้อนี้ก็ต้องต้องระวังเป็นพิเศษนะเจอมากับตัวเลยนะนี่ หลังจากใช้งานมาเป็นหนึ่งปีนะต้องทำประกันต้องต่อพรบอะไรพวกนี้นะโอ้โห เรียบร้อยนะ โอเคข้อที่หกประมาณนี้แล้วกันต่อไปข้อที่เจ็ดนะก็การขายต่อนะอาจจะมีปัญหาอาจจะไปช้าไป เร็วนะขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดนะมันต้องขายเฉพาะกลุ่มจริงๆนะถ้าไปตั้งขายตามร้านขายรถมือสองทั่วไปเนี่ยอาจจะ ขายยากนิดนึงนะแต่ถ้ามีกลุ่มเล่นรถประเภทนี้นะครับ ก็อาจจะไปไวได้ราคาดีนะนี่ก็แล้วแต่ดวง นะแต่ผมมองว่าจัดไปในข้อเสียนะถ้าเทียบกับรถกระบะเดิมกับกระบะดั้มเนี่ยการออกตัว ในเรื่องการขายต่อเนี่ยน่าจะยาก นะยากกว่ารถทั่วไป นะโอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้กันนะเป็นเจ็ดข้อเสีย ของกระบะดั้มหลังจากที่เราใช้งานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะก็ได้พบข้อดีและข้อเสียนะก็มาสรุปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะข้อดีก็ไปดูคลิปที่แล้วข้อเสียก็มาดูคลิปนี้นะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เขาถามมาเยอะเหลือเกินนะบอกได้หรือเปล่าเนี่ยหน้าร็อกโก้หน้าแปลงมาเท่าไหร่นะครับ เอา บอกสักเล็กน้อยก็ได้ นะถ้าคุณไปเอาของแท้ จาก ศูนย์ นะแท้หมดเลยทุกชิ้น นะแล้วก็ไฟแบบไม่ใช่แบบนี้นะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคุณกำตังไว้เลยประมาณหกถึงเจ็ดหมื่นนะถ้าของแท้หมดเลย นะแต่ของผมเนี่ยเป็นของแท้ถอด นะจากรถที่มัน เขาเขาเคลมประกันอะไรพวกนี้นะแล้วก็เอามาซ่อม นะราคาไม่ถึงสามหมื่นเอาง่ายๆนะหมดนี้นะ ไม่ถึงสามหมื่น นะแค่นี้แล้วกันนะไปหาเพจกันเอาเองนะเขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณาก็ไปหากันเอาเองนะครับ นะใน Facebook มีแหละนะที่เขารับทำแปลงหน้าอยู่นะก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม